สวยทำเลดีที่ต้องบอกว่าขายด่วนลดราคาพิเศษเหลือเพียง 4.3 ล้านบาทรวมค่าโอน บ้านตั้งอยู่ในโครงการ TheLagunaHome9 นะครับตำบลสันทรายน้อยอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ และบ้านหลังนี้นะครับเป็นบ้านเดี่ยวขนาดที่ดิน 54 ตารางวา พื้นที่ใช้สอยทั้งหมด 205 ตารางเมตร มี 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ ดีไซน์ลงตัวเหมาะสำหรับครอบครัวขนาดกลางถึงใหญ่ วัสดุก่อสร้างได้มาตรฐานพร้อมเข้าอยู่ในทันทีเลยครับ และอยากจะบอกว่าบ้านในโครงการนี้นะครับน่าอยู่มากๆ เพราะว่าบรรยากาศเขาเงียบสงบมีความเป็นส่วนตัว เข้าออกด้วยระบบคีย์การ์ดปลอดภัยแน่นอนครับ และค่าส่วนกลางเดือนละแค่ 600 บาทเท่านั้น ทำเลคือจุดเด่นเลยครับผมห่างจากแยกรวมโชคแค่ 2.5 กิโลเมตร และไปเซ็นทรัลเฟสติวัลเพียงแค่ 5 กิโลเมตร จากนั้นไปสนามบินเชียงใหม่ก็แค่ 14 กิโลเมตรเองครับ และยังจะบอกว่าใกล้โอกาจูไทยวัสดุโฮมโปรโลตัสรวมโชคอีกด้วยครับผม การเดินทางสะดวกใกล้ถนนวงแหวนรอบในและรอบนอก บ้านหลังนี้นะครับเหมาะสำหรับคนที่อยากได้บ้านคุณภาพทำเลดีราคาไม่แรง สนใจนัดชมบ้านหรือสอบถามเพิ่มเติมทักมาได้เลยครับ ยินดีให้ข้อมูลทุกอย่างเลยครับ